ตัว SCGP นะครับงบออกมาเมื่อวานพันล้านนะฮะ
ครับ
คุณภาพลด สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้ถ้าเทียบกับเราคาดต่ำกว่าเราคาด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเทียบกับตลาดคาดสูงกว่าตลาดคาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ดูเหมือนจะดีนะแต่ถ้ามาดูที่ระดับของเราคาด หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกว่า forecast ของเราเนี่ยอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยกำไรปีของเราอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยของตลาด
ครับ
นะครับอันนี้ข้อแรก การต่ำกว่าเราคาด หกเปอร์เซ็นต์ ต่ำจากอะไรต่ำจากปริมาณขาย นะครับที่ต่ำก็คือปริมาณขายไม่ได้ฟื้น Q on Q แต่เดิมถ้าพอจำกันได้ผมตอน preview ผมจะบอกว่าปริมาณขายไตรมาสสองเนี่ย น่าจะเป็นตัว drive ไตรมาสสอง
ครับ
คือฟื้นขึ้น Q on Q จากการเร่งส่งออกนะครับซึ่งมันมีการเร่งส่งออกจริงนะคือการส่งออกของไทยนะครับอินโดเวียดนามจีนเพิ่มขึ้น Q on Q หมดเลยโดยเฉพาะจีนก็เพิ่มขึ้น double digit แต่การขายของ SCGP drop นะครับราคาขายไม่ฟื้นนะอันนี้สะท้อนอะไรสะท้อนว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูงนะ นะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่เรามองในเชิงลบในเรื่องของงบที่ออกมาที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะขัดขัดหน่อยกับงบที่ออกมาให้กำไรพันล้านเนี่ยน่าจะดีนะครับการฟื้น
ครับ
Q on Q กลับมาที่งบแป๊บหนึ่งว่าการฟื้น Q on Q ของไตรมาสที่สองเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้มาจากรายได้แล้ว มาจากต้นทุนกระดาษกับถ่านหินที่ลดลงที่ช่วยให้อัตรากำไรฟื้นซึ่งต้นทุนกระดาษส่วนหนึ่งก็เป็น lag effect นะครับ เอ่อ second half ภาพต่อไปในอนาคตเนี่ยเรามองยังไงเรามองว่าตัว SCGP เนี่ย แรงหนุนของการเร่งส่งออกในไตรมาสสองผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขาของ demand เนี่ยอาจจะเห็น การชะลอลงนะครับแล้วก็ ในส่วนของ supply เองเนี่ย ยังเร่งขึ้นอยู่นะครับสะท้อนจากอะไรอันแรกคือการนำเข้าคอนเทนเนอร์บอร์ดของจีนเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยมันลดลงต่อเนื่องสองเดือนนะครับโดยเฉพาะมิถุนายนลดไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันสะท้อนว่า supply ในประเทศเขามันเร่งขึ้นนะครับจากที่เรา สอบถามข้อมูลมาเนี่ยตอนนี้ run มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เดิมมัน run ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ตอนนี้ run มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
run ไปได้สูงแค่ไหนเพื่อสะท้อนภาพอนาคตดูอย่างปูนของ SCGP นะครับ โรงกระดาษในไทยเนี่ย run เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือจีนยัง run เพิ่มได้อีกน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยูเรต ตรงนี้ถ้าคิดบน supply ของจีนที่ เจ็ดสิบห้า ล้านตัน จะตกปีนึงประมาณ เจ็ด ห้า เจ็ดล้านห้าที่ยังเพิ่มขึ้นได้ถูกไหมครับหารมาต่อปีหารมาต่อไตรมาสคือ
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ล้านตันต่อไตรมาส ทุกวันนี้นำเข้าอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตันต่อไตรมาส เห็นได้เลยว่าถ้าเขา run เพิ่มขึ้นเนี่ยกลายว่าเขาไม่นำเข้าหมดเลย อันนี้เป็นความเสี่ยงที่เรามองว่าใน second half เนี่ยการแข่งขันจาก supply ใหม่เนี่ยมันยังดูเข้มข้นอยู่ นะครับเลยเลยมองว่าณวันนี้เองเนี่ยยังไม่ได้เห็น upside ต่อประมาณการของเรา ว่าไอ้การขายมันจะดีขึ้นนะครับกำไรจะสูงกว่าคาด อัตรากำไรจะดีกว่าคาดจากเรื่องที่เราเล่าไปทั้งหมด ก็เลยมองว่า
ครับ
ด้วยด้วยภาวะของกำไรโตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซี เอ จี อาร์ เนี่ย เทียบกับ พี อี ยี่สิบเก้า เท่า ยี่สิบสอง เท่าเนี่ยเรามองว่ามันก็ดูพรีเมียมแหละนะครับก็เลยมองว่า พักก่อนดีกว่านะครับปรับคำแนะนำลงเป็น reduce นะครับสำหรับ SCGP คง target price ที่ สิบหก บาทครับ ก็ถ้าในส่วนของหน้าถัดไปให้ดูสั้นๆก็จะเป็นตัวเลข
ครับ
เพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับ ถ้าดูในบรรทัดที่ สี่นะครับ volume ดูดูบรรทัดที่ห้าไปเลยครับในส่วนของ price ของ packaging paper นะครับ จะเห็นได้เลยว่าราคาขายของ SCGP เนี่ยมันลงมาตลอด นะครับตั้งแต่ปี
ครับ
สองสามเลย ในขณะที่ถ้ามาดูกราฟขวาล่าง จะเห็นว่าราคาขายของ Region เนี่ย มันทรงๆ อันนี้ก็สะท้อนแล้วว่า SCGP เนี่ยก็ก็ก็เผชิญการแข่งขันสูงอยู่ต้องมีการคัดราคาเพื่อแข่งขันนะครับก็อันนี้เพื่อ back up ในส่วนที่เราเล่าไปตอนตอนต้นว่าเรามองว่าการแข่งขันเนี่ยมันยังมันยังเข้มข้นอยู่นะ ในขณะที่ราคามันเล่นขึ้นมาวางโฮปไปแล้วเราก็เลยมองว่าตรงนี้อาจจะเล่นเลยไปหน่อยนะครับ